สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ผม เอ บี ที นะครับ ที่นี่โมให้ฟังนะครับ ก็เป็นที่รู้กันว่าทุกวันเสาร์นะครับ เราจะมาบันทึกเทปรายการนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่กรณ์ GEEBIKE ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณพี่กรณ์นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ
ครับ
GEEBIKE SURIN วันนี้จะมารีวิวนะครับเจ้า GIANT TCR สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ระบบริมเบรคครับ ตัวนี้สีจัดๆมาใหม่เลยครับ อันดับแรกเลยนะพี่ จุดเด่นของรถรุ่นนี้เป็นไงครับ
เอ่อหลักๆเลยนะครับ ก็คือรวมเทคโนโลยีทุกอย่าง
ครับ
นะครับ ที่ว่า top ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Giant เนี่ยเป็นโรงงานที่ เอ่อใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งแล้วกันครับ เทคโนโลยีดีที่สุดนะครับ ผลิตเส้นใยคาร์บอนเองนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็น โอ อี เอ็ม รับจ้างผลิตให้จักรยานตัวท็อป โดยเฉพาะ สี่ห้า ปีหลังเนี่ยแชมป์โลก แชมป์โลกทุกยี่ห้อนะครับใช้ใช้ใช้เอ่อ
ครับ
เอ่อประกอบที่โรงงาน Giant ทั้งหมดเลยหมายถึงผลิตกระบวนการผลิตของ Giant นะครับ
อืม
ก็เลยตัวเนี้ยเป็นกะเป็นตัวที่รวมเทคโนโลยีดีๆ ทุกอย่างไว้นะครับ
สุดยอดครับ
เอ่อ weight เขาเรียกอะไรนะ ความ stiff นะครับ ความ stiff น้ำหนักความ stiff ต่อกิโลกรัมเนี่ยเอ่อ Giant เนี่ยทำได้ดีที่สุด
อ๋อ
นะครับ และโดยเฉพาะตัวเนี้ยเป็นโมเดลใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับ น้ำหนักจะเบาขึ้น มีความ aero มากขึ้นนะครับ หลักอานจะเป็นทรงเอ่อ D shape นะครับ มีความแข็งขึ้นจากตัวเดิมประมาณ
ครับ
ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับ
ม
แล้วก็ตัวซุ้มตะเกียบนะครับ ก็รองรับยางที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับเอาไปขี่เป็นพวกไซโคคอร์สก็ได้
ครับ
สายยางใหญ่เนี่ย สเปคเขาเคลมได้ถึง สามสิบสอง แต่ที่ผมลอง test เนี่ยได้ถึง สามสิบสี่
โอ้โห
สามสิบสี่ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ
อันนี้เรียกว่าสีอะไรครับพี่ รู้สึกว่าจะเป็นแบบสีแบบพิเศษครับ แปลก
สีพิเศษครับ สีปี ยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นสีผสม two-tone นะครับด้านหน้านี่จะพ่นเป็นสีเอ่อออกม่วงนะครับ
ๆ ครับ อื
ท้ายนี่จะเป็นออกเอ่อฟ้าเทาๆนะครับ
ม เหมือนกับเป็นแบบมีแบบสองสีในในคันเดียวกันนะครับพี่
เป็น two-tone ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวนี้ครับเทคโนโลยีสีเขาดีมากเลยครับ
ครับ
ความคุ้มค่าของรถคันนี้เป็นไงครับ
เอ่อเนื่องจาก Giant เป็นโรงงานต้นน้ำนะครับ ไม่มี overhead ในการจ้างผลิต คือผลิตเองเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ
อื
ที่ดีที่สุดทำให้ราคาเนี่ยหนึ่งในสาม
ม ครับ
นะครับ ก็คือไม่ถึงแสน ถ้ายี่ห้ออื่น ถ้าท็อประดับนี้ก็แสนกว่าหมดเลย
แต่เบาหวิวเลยครับเบาหวิว
นะครับเบาหวิวเลยครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราจะชั่งน้ำหนักให้ดูกันนะครับ
ครับ
เอ่อ ตัวนี้ให้อะไรมาบ้าง พูดถึงเรื่องความคุ้มค่านะครับ นอกจากเฟรมที่เบามากแล้วนะครับ ก็จะให้ตัว clamp clamp หลักอานมาสองไซส์เลย รุ่นเก่าเนี่ยจะให้ไซส์เดียวนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวให้ชมนะครับ
อ่าให้ดูครับ
ของใช้ ปึ๊บเผื่อใครเผื่อใครที่สนใจจะซื้อนะครับ
อุปกรณ์เพียบครับ นี่ครับ
ให้อันยาวมาสำหรับกรณีที่เราตัดหลักอานสั้นไปนะครับ เราก็ใช้ตัวยาวแล้วลอง stack ได้สูงขึ้น
ครับ
นะครับ กว่าตัวสั้นนะครับ เอ่อมีอะไรให้อีกมีบาไฟ นะครับบาไฟไว้ต่อหน้า stem นะครับ ไว้ห้อยเอ่อพวก เอ่อกล้องพวกไฟฉายได้นะครับ ไฟไฟหน้า
เรียกว่าอุปกรณ์เพียบครับ
ครับ
ครบชุด
นอกจากนี้
ถ้าไม่ต้องไปซื้อหาแต่งเพิ่มเลยนะ
ครับผม แล้วก็ยังมีเอ่อเซ็นเซอร์วัดความเร็ว
เก็บก่อนพี่
นะครับ ที่ให้มาด้วย
ครับ
เซ็นเซอร์รอบขาความเร็วครับผมก็คือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนอกจาก
โอ้โห
เอ่อ พวกพวกเซ็นเซอร์วัดความเร็วนะครับ จะซื้อแค่ heart rate นะครับ แล้วก็หน้าจอไมค์มารับสัญญาณแค่นั้นเอง
พูดง่ายๆว่า สั่งมานี้ประกอบเสร็จขึ้นคร่อมปั่นได้เลย
ครับผม
ตัวนี้
ครับ
สุดท้ายครับ เหตุผลอะไรที่เรา ต้องเลือกใช้ GIANT TCR รุ่นนี้
หลักๆของผมเลยนะครับ ถ้าเป็นมุมมองส่วนตัวคือคุ้มค่าที่สุด
ครับ
ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือราคาหนึ่งในสามนะครับ จ่ายไม่ถึงแสนได้ขี่ท็อป
ประหยัดไปเยอะประหยัดมาก
นะครับได้ขี่ท็อป ท็อปเทคโนโลยีทุกอย่าง แล้วได้ขี่ยี่ห้อที่เป็นแบรนด์ระดับโลกที่ผลิตให้ แชมป์โลกขี่หลาย ๆ หลาย ๆ ยี่ห้อขี่นะครับ คือมั่นใจได้เลยว่าโรงงานนี้สุดยอด GIANT
โอ้
ครับผม
เป็นไงครับ นี่นะฮะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ GEEBIKE Surin ได้นะครับพี่กรณ์ดูแลเต็มที่นะ รถรุ่นนี้ GIANT TCR สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นริมเบรนะครับ ท่านที่ชอบความเบานะครับ นี่เบาจริงๆครับ
เดี๋ยวชั่ง เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวชั่งให้ดู
ตอนท้าย
อ่าเดี๋ยวโปรโอชั่งให้ดูนะครับอ่า ดูกันจะๆเลยนะครับทางคลิปเลย อ่า เท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมดูให้ ตัวเฟรมครับ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับน้ำหนักโอ้โหเบาจริงครับพี่ นี่มันกระดาษหรือเปล่าพี่
ครับเกือบจะเป็นกระดาษครับ
นี่กระดาษชัดๆใช่ไหมพี่เนี่ย
เป็นกระดาษเอามาทำเฟรมครับ
โอ้โห
แต่ว่าแข็งแรงมากตัวนี้
นะครับ
เบาพุ่ง
เบาวิวครับดูนะครับ
แข็งครับ
นี่ฮะ นิ้วเดียวก็ยกได้นะครับมาครับเดี๋ยวถลอกของเขาครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงท่านต้องเห็นด้วยกับด้วยตาตัวเองครับถ้าของจริงนี่ สีจะสวยกว่านี้เยอะ ทางคลิปอาจจะ มืดๆไปบ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณพี่กรณ์มากครับ
ครับผมขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับบ๊ายบาย